อ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋า อี พี ที่สามหนึ่งเก้ากันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางนะคะพี่โทรกันเข้ามาค่ะทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า อี พี ที่สามหนึ่งเก้านะคะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีมาในกล่องกำมะหยี่สีแดงค่ะ ปู่โต๊ะหมายเลขหนึ่งติดเกษาเก่าสวยนะคะพี่จ๋าฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่หมายเลขที่หนึ่งแบ่งปันสามร้อยบาทพร้อมกล่องนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สองค่ะพี่สองเป็นเหรียญนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อเนยค่ะพี่พระอาจารย์เนยนะคะพี่จ๋าวัดโนน เอ่อโนนโนนแสนคำค่ะพี่สกลนครพร้อมกล่องค่ะหลวงพ่อเนยนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญพร้อมกล่องค่ะ มาในกล่องเก่าสวยค่ะพี่ปีสามเจ็ดนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเนยค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทพ่อเนยวัดแสนคำพร้อมกล่องค่ะหมายเลขสามเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดหูเชื่อมค่ะหลวงพ่อจาดเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหูเชื่อมเก่าๆนะคะพี่หมายเลขที่สามค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทเก่าสวยหลวงพ่อจาดค่ะ หมายเลขสี่เป็นพิษสมรนะคะพี่จ๋าพิษสมรค่ะพี่เก่าๆค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าเป็นตะกรุดพิษสมรสามร้อยบาทหมายเลขที่สี่เก่าสวยค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่หมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่จ๋าปีหนึ่งเก้าค่ะ เหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะพี่จ๋า พร้อมเลี่ยมเป็นเลี่ยมใช้งานเก่าสวยค่ะแบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อแก้วปีหนึ่งเก้าค่ะหมายเลขหกเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินนะคะพี่จ๋าพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ พ่อปานเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อดินเก่าๆหมายเลขที่หกค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหลังยันนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการอุดผงค่ะพระเนื้อดินพ่อปานอุดผงหลังยันหมายเลขหกค่ะสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่เจ็ดเป็นเนื้อดินเอ่อเนื้อผงค่ะพี่จ๋าพระเนื้อผงหลวงพ่อปานค่ะ พ่อปานนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อผงเก่าๆค่ะแบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เจ็ดค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะหมายเลขแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อเหรียญค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเหรียญวัดบางระหงนนทบุรีค่ะ หมายเลขที่แปดนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเหรียญปีสองหนึ่งนะคะพี่วัดบางระหงนนทบุรีค่ะสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขเก้านะคะพี่จ๋าเก้าเป็นเอ่อ พระ รอดเนื้อดินนะคะพี่เก่าๆเลยค่ะพี่จ๋าพระรอดเก่าสวยหมายเลขเก้าค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เก้าค่ะพี่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบเป็นลีลาเนื้อตะกั่วค่ะพี่จ๋า พระลีลาเนื้อตะกั่วหมายเลขสิบค่ะ ตะกั่วเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่สิบ สามร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงยานวิลาศตอกโค้ดค่ะพี่ หลวงพ่อแดงหมายเลขสิบเอ็ด สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะหมายเลขสิบสองนะคะพี่เป็นปิดตาหลังแบบค่ะพระปิดตาเนื้อผงหลังแบบหมายเลขสิบสองค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสองค่ะ สิบสามเป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะพี่ เหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะคะพี่จ๋าหน้าตามาชัดสวยเนื้อตะกั่วค่ะข้างหลังมีอักขระลายยันต์นะคะพี่จ๋ายี่สิบห้าพุทธศตวรรษสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สิบสี่ค่ะพี่จ๋าสิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อเก่าสวยค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหลวงพ่อพรหมนะคะพี่เก่าๆเลยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะหมายเลขที่สิบสี่เป็นเอ้ยสิบห้าค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะชินราชอินโดจีนพร้อมเลี่ยมใช้งานนะคะพี่จ๋าชินราชอินโดจีนค่ะพี่เจ้าของเขาเลี่ยมไว้ใช้งานนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆด้านในขึ้นเขียวค่ะ ชินราชอินโดจีนนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่ ใต้ฐานไม่แน่ใจว่ามีโค้ดไหมนะคะพี่จ๋าอ่ะนี่ค่ะสามร้อยบาทเก่าสวยนะคะพี่สิบหกเป็นชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ เนื้อเก่าค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่ชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหมายเลขสิบหกค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าสิบเจ็ดเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ผงสุพรรณหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ด สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าผงสุพรรณเก่าสวยค่ะ สิบแปดนะคะพี่สิบแปดเป็นเหรียญจอบพ่อปไหลค่ะจอบพ่อปไหลหมายเลขสิบแปดค่ะ จอบพ่อปไหลเก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปดนะคะพี่เหรียญจอบสามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะ สิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ ปิดตาสายวัดสะพานสูงลงรักเก่าๆค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ยี่สิบเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่จ๋าซุ้มกอเก่าไม่มีกระหนกข้างค่ะ พระซุ้มกอหมายเลขยี่สิบนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชัยโยนะคะพี่จ๋าวัดเกตเก่าสวยหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ ยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสองนะคะพี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะ ใต้ฐานมีร่องรอยมาแบบนี้นะคะพี่จะต้องแจ้งก่อนว่ามาแบบนี้นะคะพี่อ่ะหมายเลขที่ยี่สิบสองเป็นพระสมเด็จค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ยี่สิบสามเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆนะคะพี่เหลืองๆมาแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่ค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะด้านหลังมีปั๊มตราครุฑนะคะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบห้านะคะพี่จ๋ายี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อห่วงค่ะพี่ หลวงพ่อห่วงเป็นเหรียญเสมาพ่อห่วงสภาพใช้ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเหรียญเสมาหลวงพ่อห่วงสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋าพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อค่ะ เนื้อหาเก่านะคะพี่หล่อพ่อเงินนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบหกค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋ายี่สิบเจ็ดเป็นเอ่อ เตารีดหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือค่ะ ปู่ทวดหลังตัวหนังสือหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ ยี่สิบแปดนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่ รูปหล่อนะคะพี่จ๋าวัดสันติกาวาสนะคะพี่พิษณุโลกค่ะเป็นรูปหล่อพร้อมกล่องแล้วนี่ค่ะพี่ หลวงพ่อรอดนะคะพี่จ๋า ไม่ไม่รู้ว่าแม่บ้านอ่านผิดหรืออ่านถูกนะคะพี่นะยังไงกราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหลวงพ่อรอดค่ะพี่ นี่ค่ะ วัดสันติกาวาสนะคะพี่จ๋าพิษณุโลกค่ะพี่มาเป็นกล่องนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้เลยค่ะหลวงพ่อรอดนะคะพี่สามร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะใต้ฐานตอกคำว่ารอดนะคะพี่จ๋าพร้อมกล่องค่ะพี่อ่ะแบ่งปันสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีค่ะปิดตาเนื้อผงกระดูกผีหมายเลขยี่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะสามสิบค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่เป็นพิมพ์เหมือนออกหยดน้ำนะคะพี่จ๋าปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมนะคะพี่สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะถูกใจสนใจยังไงต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี สามหนึ่งเก้าไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า